สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้องมื้อนี้เนาะค่ะสาวเฉิ่มกับสิพาพี่น้องนี่แหละค่ะมาเบิ่งตัวนี้พี่น้องลืมไปเลยเนาะเธอเนาะ
แม่นครับ
จนบกจนแห้งหมดค่ะก็เลยสิพาพี่น้องมาเอาปลาขอนนำกันนี่ล่ะไปค่ะ
นะครับ นี่ครับ
ยังหาน้ำด้วยเถอะ
ทุกปีแห้งๆเนาะ
โอ้ยจะเสียดายมึงดู เป่าคอยอยู่น่ะพี่น้องเป่าล้ออยู่บ้านน้ำสิบกมือใดบ่ซั่นตัวลูกมึงดูบัดน้ำสิหมด
นี่ครับ
ตัวนึกพ่อ ไกลไปไกลมาอยู่ก็ได้ อืมปลาแห้งตาย ปลาแห้งตายหมดพี่น้อง เด้เด้เด้ เหลืออยู่บวกหนึ่งเด้
นี่
จะได้นี่
นี่บวกนี่ดิ
ตรงมาแล้วนี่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 มาบวกนี่ก่อนเถอะ
บวกได้เลย
โอ้โหโอ้ โอ้ กองเอเล่ ปลาคอสิไปยุดใส่ละมันนะ
ยินดีนะ
โอ้พี่น้องมึงค่ะ เห็นไหมค่ะ
นี่
อืม อืมอาไทยพี่น้องมึงเนี่ยถือ
นี่ครับปลาขวานของแท้
พี่น้องเห็นปะ ปลาคอนของแท้ค่ะ
อืม
ดูค่ะ ปีที่แล้วได้ปลาคอหลายๆนะโอ้สะสมแล้วมันเสียดายนี่บัดนี้ปีนี้นะ ดู เก็บใส่เขิงก่อน
อืมเก่งไง
ลองดูพี่น้องดูค่ะ เพิ่นจุดนั้น เอียงก็ แห้งคักแห้งแน่อีหลี หมดละ
เห็นละ ไป
เด้ เด้ อืม
อืมตัวนึงถึงเคลียร์กันไป
อืม มาซอยกันค่ะ
อืมบวกนี่ก็มีนะเป็นบวกนี่
นี่อืมนี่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  กูน่ะเหรอปลาคอน่ะ เห็นปะ หน่อยปลาคอน่ะ
เอาเลยเถอะ
มันตายอยู่พี่
มันบืนเนาะ
มันบืนแล้วเพราะว่ามันต้องบืนหนีอยู่แล้วล่ะ
มันต้องมีหมองไหนหมองนึงนั่น ทางปลาไปสิ
เด้เด้เด้โอ้
อืม
บวกนี่ก็ใหญ่เติบ
เอาเบิดเลยเหรอ
พี่น้องมาเบิ่งเด้อค่ะมาเบิ่งปลานั้นกันปลาขอนคักขอนในอีหลีบุญเด้อค่ะพุ่นน่ะมึงดู ตายเลยเห็นปะ อืม
เอาไปเลยเถอะ
พี่น้อง
อืมต้องหาเบิ่งดีๆด้วยเนาะ
ใครเนี่ยตัว ต้องหาเบิ่งดีๆ อืม เบิ่งเบิ่งหาเบิ่งอีกก่อนค่ะ
โอเคครับหมองสีขาวสีแม่นมีป่าเนาะนี่
อืม ตรงนี้
มันดิ้นขี้ตมขึ้นมา
มันหมุนสุดๆแล้วเนี่ยเนาะโอ้พี่น้องเบิ่งค่ะเดี๋ยวได้พี่น้องเบิ่งไกลๆเนี่ยถือ
โอ้ นี่พี่น้องเบิ่งครับ
พี่น้องเบิ่งค่ะ เบิ่งดูค่ะผู้น่ะ อืม
อืม
ตัวใหญ่ปะเนี่ย อืม ดู แขนคักแขนแน่ล่ะพี่น้อง สมนะเหลือใจให้เจ้าของก็เหลือจนปลาคอพอเห็นหั่นน่ะเนาะเธอว่าปะ ปลาคอเพิ่นบืนไปตายน้ำยิงสิล่ะสมว่า ทุกปีนะได้ปลาคอได้หลายนะ เนี่ยพี่น้องที่จำได้ราคาน้องนี่นะน้อยๆอยู่นี่นะที่ว่าเสริมกับเอ้ยน้อยนะ เสริมกับเอ้ยน้อยกับแม่นะมาสาน้ำกันนะสามคนนะ ในหูดำไปงานก้อนเนาะเธอเนาะปีนั้นเนาะ ปีที่แล้ว ปลาแดกปลาเค็งเอาไปแพร่ดีๆ อืมหลายเด้อพี่น้อง ดูนะดูค่ะ ปลาเค็งนี่เพิ่นสุดยอดความยืนอีหลีดิ นี่ดิ อืมน้ำกับมีล่าง นี่พี่น้องเบิ่งค่ะอย่าโอ้ปลาข้อบาดเนี่ย
พูด
อืม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ปลาเขียว
อืม เห็นปะ
อืม
พี่น้องเบิ่งค่ะ ปลาคอค่ะพี่น้อง อ่าคอนคักคอนแน่เนาะ คอนอีหลีอีหลออืมดู ตัวใดทนมาไหวก็ต้อง ตาย เพราะว่ามันหมดคักหมดเนี่ย
ไป
หมดน้ำหมดคักหมดเนี่ยนี่ดิ
เราไปอีกที
อืม
ตรงนี้อีกแล้วตรงนี้บวกอีกแล้ว
ค่ะเบิ่งอีกกันนะพี่น้อง
ไปครับ
โอ้นะ มันก็พี่น้อง พูดนะ
นี่ครับจนแห้ง
เห็นปะค่ะ อืม
หาหมองน้ำที่แล้วเนาะ
นี่นะ พูดนะ
อืม
เข่ง จะหมดครับหมดแน่อีหลี
ไปหมดครับ นี่
อืมพี่น้องมาดูค่ะ ไม่ได้นิดหน่อยเนาะไปค่ะ
มาครับสาป่าต่อพี่น้อง
พี่น้อง หลักอยู่ห้องบ้านเขาเนี่ยค่ะ มีบ้าง แต่ว่าบอนนี้แหละเนาะพี่น้อง บอนนี้ค่ะ
โอ้ปู
ปูหลายอืม กับหอย
ไปครับสากันครับ
ป่าด้วยมีปะ
อืมตาย
ป่าเขาได้มาบ้างไม่หน่อยที่เธอให้พี่น้องบ้างเนี่ย
ได้ครับล่างจมบอกจากเพื่อนละ อืม
มีสมีป่าบ่เลยเธอ
มีอยู่ในบ่อนอยู่เหรอ
แต่ว่าบ่อนอยู่เนาะ
อืม
มันว่าบ่มีกับบ่อนอยู่ค่ะ แต่ว่าก็เป็นปลาเค็งก็เสริมย่างต้องต้องสมุนตมเก่ง ต้องเถิงกับหัวบ่บ่เถอะ
เก็บไปเถอะ
เอาเครื่องอันนี้อันนี้เด้โอ้ปลาดุก
เถอะเถอะ
ปลาดุกอยู่เถิงเปียเปีย ตัวนึง
ปลาดุก
ปลาดุกพี่น้อง
อืมปลาดุกนะครับ
โอ้หอยหลายหลายเนาะ
อืมอืม นี่ปลาคอ
ไปเถอะ
นี่
ปลาคออีหลี พี่น้องปลาคอ อืม
อืม
อืม ปลาอันคือบอนปุ๊บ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  ไปส้นอยุใส่ปลา ส้นอยุใส่
นี่
นี่ อืมสองตัว ขิง นี่นี่โอ้ปลาคอปลาคอ
อืมปลาคออืม
คออีกพี่น้อง
มันหมุนดีดิ
นี่ นี่ค่ะขิง
อืม
โอ้บ่าหอยไปปล่อยเนี่ยบ่เถอะ เก็บหอยกันนะพี่น้อง ที่สมบัติสอน เลือกเอา ที่หมูสามมดหล่น นี่ล่ะเพิ่นว่าลูกอัน ลูกหอยขันหอยขันเพิ่นว่าเนาะ บ่แม่นหอยขันเป็นก้นแหลมๆ หอยขันมันจะเป็นก้น ก้นแหลม
เป็นหมูต้มดีดิ
ๆมุดตุ่มดี เสียดาย อืม อันนั้นก็บ่อนแหงอยู่ที่เธอ อันเฮาซาแล้วก็บ่เห็น อืม อืม ได้ ก็สนุกปล่อยให้ เห็นบ้างหลังเธอ
อืมเมื่อคืนเธอไอ้
ปลาคอสองตัว
บอลใหญ่ๆนี่ติ
อืม บ่อนยุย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 ยุ
นี่บ่
โอ้โอ้โอ้ยน่ะ
ขาดแล้ว
ขาดซ้ำ
ยังทนุถนอมขาดครับ
ยังทนุถนอม
ปล่อยเลยเธอ
เอานี่ลงมากันมั้ยเนี่ย มันแล้วตัวเนาะ
ไปไปละเธอ ลงไปพร้อมจะป่าเขา
เรียปากครับ
ตายครับเบิ่งกันแบบนี้ จ่าคืนนะพี่น้อง
สาคืนนี่มัน
ตาย อืมหอนช้อนนั่น หอยนะเถอะ
นี่จะหอยเธอเอาหอยปะ หอยไปปล่อยพี่น้อง หอยไปเลี้ยงค่ะเพราะเป็นหอยไปปล่อย เลี้ยงหอยไว้ อุ้ยนั่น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  คอคอคอ
อืม
คอค่ะเอา จะนี่ไหนปะ
ต้องเรียนนะประเทศ
เป็นเป็นเรื่องไม่เสีย อืมผม
เห็นปะ
มันมั้ง บวกต้อง สาซื่อๆหรอกค่ะเสียดายมากเลยเนาะ
แม่นได้สาครับ
ไปล้างเบิ้งกันค่ะ
ไปครับ ได้อยู่ที่ครับพี่น้องหลายๆเลย
พี่น้อง
คุณ
เดี๋ยวจะสำรางคุกกันค่ะ ได้เยอะปะ
ล้างน้ำไปพร้อมเถอะ
นี่ อืม อืม อืม
อืม
อ่ะแบบนี้ก็ สวิงก็แห้งๆขาด
ทุกปีที่สายนะเธอเนาะนี่เนาะปีนี้
จากหน่อย
จักหน่อยครับเดี๋ยวมันสุกเพชรนากันครับ
ไม่นานนะ
บายครับพี่น้อง ไอ้เสียบอีกแล้วครับพี่
อืม พี่น้องมึงดูค่ะ งามค่ะ หมาพี่น้องโดกโดกมึงดูค่ะ
พุ่น
เอฟซี โอ้พี่น้อง เดี๋ยวบัดมันสุกแล้วจะเสริมสิพามาเอาอีกค่ะ
เอาไป
เก็บไปกินกับเกลือกัน โอ้กำลังเสพตัวนี้เถอะ บักพุทรา
นะครับ ให้มันเหลืองอีกหน่อยเนาะ
พุทราขี่นก พุทราที่บ้านนี่นะค่ะโอ้ยเพียเธอมาทายไกลๆพี่น้องมึงเนี่ยปุ่นอ่ะดกปานปลูกเนาะนี่แหละขั้นต้นปีแรกขึ้นมาทัน ปีแรกนี่นะค่ะเพิ่งได้กิน เพิ่งได้กินต้นยุห้องเนี่ย ถ้าก็เป็นน้อยที่ว่าน้อยแสบด้วยเนี่ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
หืมหืมดึงไว้ไปไป
เดิน
เดี๋ยวติดคอแห้งนะจะมีแตน อืมช้อนเนี่ย คุณน่ะ
โอ้ ดกคักดกแน่เถอะ
มันเทิงยังเป็นน้อยๆเนาะทั้งลุมกี่แก่แล้วเนาะไม่สองต้นบ่วะ
ต้นเดียวแต่ว่าต้นนี้ เห็นว่า ต้นแบบนี้ บักจิบักทันแสบแต่เป็นยังสิเลย ตองเนี่ยเป็นสีล้น โอ้สุดนี้เลยล่ะ ฟ้าสิกินกับเกลือ ล้างถึงก็ น้ำนี่
ไป
อืม อืม ปุ่นอ่ะล้นละสุกแล้วเธอปุ่นอ่ะ สุกมันละ สุกแล้วเนี่ยพันนี่กำลังแสบทำนี่โอ๊ย นานผ่านละ อืม
อืมเกาะอีกแล้ว
อืมอืมอืม โอ้หลาย
แล้วมันยังไม่สุกคักปานนี้เนาะ
ผู้ใดมากินผสมกับซ้ำนี่แหละ แต่ว่าผู้ใดมากินสุกอะต้องรอสุกก่อน
เพราะบ่มีมารับมาขายเนาะ ไปหารับมาขายเนาะ
ทันอยู่สวนวะ
นานดิ อืม
อืมเพิ่นสุกก่อน เพิ่นสุกหมดนี่ ต่อไปนะบักทันน่ะ จะถึงนาบักทันเนาะนี่ จะเอาอยู่สวนเพิ่น มาเลาะขายเอาสวนแซ่บๆ โอ้พี่น้องหลายค่ะ เก็บไปดองกระเสียบเด้อค่ะดองบักทันบ้านเขาเนี่ย ดองแบบบ้านๆเลย จะเสริมจะไปดองไปอยู่ อย่าพาสมาเอาอีกนี่ได้อเถอะ
อืมให้มันสุกกินหน่อยกันเนาะ
อืม นี่มันมันจะหนัก
เตรียมเลย
แต่ว่าฉันว่าสมีแหละดองแซ่บเนี่ย มันสุกแล้วเพิ่นสิเละ ตึงแล้ว นี่น้อยใสน้อยงามละ บักทันทั้งสี่สิบ่เน่าพร้อม คันกัดออกแล้วเป็นฝุ่ยๆน่ะเน่าเร็ว แมงสิมัก แต่พันนี่แมงจะบ่มักนะ หลายเหียง โอ้ยโอ้ย อืม เอาเมื่อล่างแล้วก็ไปกินกับเกลือ เสียบ ตึงหมดแล้ว ตึงหมดแล้วดอกเด้อ ถ้าเจ้าอยากได้น้อยสุกเจ้าก็ต้องเก็บเอาวินมันสุกว่าทอกัน น้อยสุกจนล้นละ เดี๋ยวเธอถ้าเธอพาสิมาเอาอีกนี่เด้อเธอ
เออเดี๋ยวเขามาเอาใหม่
มันสิมัดเอาไปดอง ดองไว้พี่น้องดองไว้กินกับเกลือ เป็นนั่นกับแกมได้เด้อล่ะแนวล่างโอกับแกมตันเป็นแนวล่างปากนะปากเนี่ยกันนะเออ เขากินข้าวอิ่มนะพี่น้อง นั่นแหละ
ระวังน้ำกลมลง
อืม หลาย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  ดองได้หมดแล้วเนี่ย ตึงแล้วเด้ ตึงแล้วพี่น้อง บ้านเขาก็มีแนวกินเนาะค่ะ หาอยู่หากินไป พอละ นี่แหละมื้อนี้เดี๋ยวค่อยมาเอาอีกค่ะอันนี้เขาก็จะไปล่างมุ้งบักฐานพี่น้อง ล้างเป็นจะแซ่บปลาก็ได้อยู่ค่ะปลาก็ได้ซ้ำนี่แหละเดี๋ยวนี่กับปลาค่ะปลาก็ได้อยู่ไปเติมกันเฮ็ดปลาร้าเนาะค่ะ ที่นี่ก็จังได้เอาไว้ซ้ำนี่เนาะค่ะฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำในเด้อค่ะแล้วส่วนกับสิมาอาบน้ำอาบไหนแล้วบัดนี้จะพาพี่น้องไปขายของเด้อค่ะมื้อนี้ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้ำในเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
บ้าวดำสวัสดีครับ
เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ